ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้เพื่อช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยในคลิปนี้นะครับก็ตอนนี้เราอยู่ในเกม Mega Planet นะทุกคนตรงนี้นะครับก็เดี๋ยวผมก็เลยจะเล่นสักครู่นะทุกคนสำหรับเกม Mega Planet นะทุกคนผมก็ออกเสียงไม่ค่อยถูกต้องขอโทษด้วยละกันนะตรงนี้นะครับก็คลิปนี้นะครับก็จะมาแจกอั่งเปาเพื่อนๆตรงๆไปเลยนะครับตรงนี้นะแจกอั่งเปาเพื่อนๆฉลอง สองหมื่น sub เลยทุกคนโอ้โห กว่าจะได้ สองหมื่น sub ต้องขอบคุณมากๆเลยนะทุกคนสำหรับเพื่อนๆที่ติดตามนะครับวันนี้ก็จะมาแจกอั่งเปานะทุกคนตรงนี้นะครับถ้าใครอยากรู้ก็ดูให้จบนะครับมีวิธีการรับด้วยนะครับและแจกเยอะด้วยนะคลิปนี้นะทุกคนแจกเยอะด้วยนะครับ รอรับเลยนะทุกคนรอรับได้เลยนะครับตรงนี้นะครับผมก็จะไม่เรื่องมากอะไรนะคลิปนี้ก็จะมาแจกอั่งเปาตรงๆไปเลยนะก่อนอื่นนะทุกคนตรงนี้นะครับก็สำหรับคนที่อยากเล่นเกม Mega Planet นะครับเกมนี้ก็เป็นเกมหาเงินเข้ากระเป๋า wallet นะทุกคนนี่นี่นี่ตอนนี้เราก็ทำทางถอนมาเยอะแล้วนะทุกคนนี่นี่นี่ตรงนี้นะครับนี่นี่นี่ตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมลืมไปนะทุกคน มีคนถามนะครับบอกว่าเฮ้ยพี่ อยากรู้นะครับ แอปคลิกอัตโนมัติตัวนี้นะครับ มันหามาแต่ไหนนะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะครับสำหรับแอปคลิกอัตโนมัตินะครับส่วนที่ใครอยากเล่นนะทุกคนสำหรับเกม Mega Planet นะครับเล่นได้ทั้ง Android นะครับแล้วก็ iOS เลยนะครับ สำหรับคนที่อยากเล่นนะวิธีการสมัครนะครับมันก็จะมีการล็อกอินอยู่สามแบบนะทุกคนสำหรับคนที่สมัครมาใหม่ๆนะครับตัวแรกนะครับก็จะเป็นล็อกอินทาง Apple นะครับแล้วก็ตัวที่สองนะครับ Facebook แล้วก็ตัวที่สามเป็นอีเมลนะครับหลังจากนั้นกดต่อไปนะทุกคนต่อไปหลังจากนั้นนะครับมันจะให้เรานะครับทำการใส่ชื่อยานอวกาศของเรานะตรงนี้นะหลังจากนั้นนะครับก็ให้เพื่อนทำการกดตกลงนะครับหลังจากนั้นกดต่อไปตรงรหัสเชิญนะครับเพื่อนๆก็จะได้รับ หนึ่งหมื่น ดาวนะครับเพื่อรับ เป็นดาวพวกนี้นะครับเพื่อใช้ในการแลกนะครับเป็นอั่งเปานะทุกคนไม่ใช่อั่งเปาดิเป็น เอ่อเป็นอะไรดีอะทุกคนนี่นี่นี่เป็น นี่นี่นี่ตรงนี้นะครับเป็นบัตรทรูนะทุกคนเป็นบัตรทรู เพื่อใช้ในการแลกนะครับตรงนี้นะก็ตรงนี้นะครับถ้าใครอยากลองเล่นเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ละกันนะเดี๋ยวขออนุญาตรับพวกนี้ก่อนนะทุกคนขออนุญาตรับพวกนี้ก่อนนะ นี่ผมก็ไม่ค่อยได้ทำนะ ตรงนี้นะครับ กดค้นหาดวงดาวเลยนะหลังจากนั้นกดเปิดนะทุกคนผมขี้เกียจคลิกอ่ะทุกคนขี้ขี้เกียจคลิกนะตรงนี้นะโอเคเราก็ทำการกดคลิกต่อไปเลยนะ นี่เห็นไหมทุกคนโอ้โห นี่นี่นี่รับยาวๆกันไปเลยนะครับ โอเคนะทุกคนเดี๋ยวเราก็จะเล่นอย่างรวดเร็วเลยนะ นี่ดวงดาวดวงที่สามเนี่ยทุกคน โอเคกดคลิกไปเลยนะครับ โอ้โหอะไรมันจะง่ายขนาดนั้นนะทุกคน นี่โอเคเราได้รับเรียบร้อยนะเดี๋ยวเราก็จะกดคลิกข้ามสนุกโฆษณาเลยนะทุกคน โอเคนะทุกคนตอนนี้เราก็หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะนี่นะหมดกันเป็นที่เรียบร้อยนะเดี๋ยวเราก็จะมารวมกันลองดูนะทุกคนว่า ถ้ารวมแล้วเราจะได้กี่ดาวนะทุกคนตรงนี้นะครับเน็ตผมก็ค่อนข้างช้านะเดี๋ยวขออนุญาตพับเก็บตรงนี้ก่อนนะ นี่พับเก็บแบบนี้เลยนะครับตรงนี้นะครับสำหรับคนที่กดรวมแบบนี้นะทุกคนมันเยอะอ่ะทุกคนเดี๋ยวผมบอกวิธีลัดก็ได้นะทุกคนบอกวิธีลัดและกันนะทุกคนตรงนี้นะครับโดยการกดที่ด้านบนนะครับเขาก็จะเขียนบอกว่ารวมทั้งหมดนะครับตรงนี้กดรวมทั้งหมดเลยนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็ทำการดูวิดีโอนะครับตรงนี้นะจะได้ แลกกับการดูวิดีโอนะครับสำหรับการรวมทั้งหมดนะครับตรงนี้นะสำหรับคนที่ไม่อยากเสียเวลานะครับก็สามารถกดแค่ดูวิดีโอแล้วก็รวมทั้งหมดได้เลยนะทุกคนมาดูกันว่าผมจะได้กี่ดาวนะทุกคน ดาวเดิมผมคิดว่าประมาณสอง สองหมื่นนี่แหละผมยังไม่แน่ใจนะทุกคนประมาณสองหมื่นนี่แหละ อือหือกดคลิกออกเลยนะครับโอเคนะครับเราก็ทำการรวมไปเลยนะครับ นี่เห็นไหมทุกคนเราก็จะได้คริสตัลมานะทุกคนอัญมณีพวกนี้นะทุกคนนี่สำหรับคนที่ถามหานะอัญมณีนะครับก็จะได้จากการสุ่มพวกแบบนี้ธรรมดานะโอ้โหโคตรเยอะเลยทุกคน <laughs> โอเคนะครับเราก็ทำการกดตกลงนะครับ นี่เห็นไหมมันก็เพิ่มขึ้นมาเยอะเลยนะทุกคนเพิ่มขึ้นมาเยอะเลยนะครับนี่นะถ้าใครอยาก ลองเล่นลองดูนะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ละกันนะเราสามารถทำการขายก็ได้นะตรงนี้นะครับเราสามารถขายได้ละกันนะโอเคนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปเจอกันใน wallet ละกันนะทุกคนเดี๋ยวผมก็จะมาแจกอั่งเปาเพื่อนๆนะ เดี๋ยวขออนุญาตปิดตัวนี้ก่อนนะครับ นี่ปิดเรียบร้อยแล้วนะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราก็จะไปเจอกันใน wallet นะ ก็ขอต่อกันเลยละกันนะทุกคนตรงนี้นะครับก็พอดีว่าผมทำคลิปช่วงประมาณบ่ายสามกว่าๆเลยทุกคน ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเป็นหรือเปล่านะทุกคนมันไม่สามารถดึงข้อมูลได้อะตรงนี้นะครับใน ทรูมันนี่นะนะตอนนี้นะครับก็ประมาณ ตอนนี้หกโมงกว่าๆนะทุกคนหกโมงเย็นกว่าๆนะครับก็ตอนนี้สามารถใช้ได้แล้วนะโอเคเดี๋ยวก็จะทำคลิปต่อแล้วกันนะทุกคนก็ขออภัยกับเสียงด้วยนะครับตรงนี้นะโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตทำการสร้างอั่งเปาก่อนนะครับตรงนี้ผมจะสร้างสองอั่งเปานะทุกคนตรงนี้นะครับเฮ้ยทำไมสร้างสองอั่งเปาอ่ะพอดีว่า สองหมื่น sub นะก็เลยสร้างสองอั่งเปานะทุกคนเพราะหมื่น sub ช่วงนั้นผมไม่ได้สร้างนะทุกคนตรงนี้นะครับก็สำหรับคนที่อยากรับนะครับตรงนี้นะครับก็สามารถรับยาวๆไปได้เลยนะครับตรงนี้นะก็ผมบอกไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับว่าผมจะแจกนะทุกคนตรงนี้นะครับว่าผมจะแจกนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตทำการสร้างก่อนนะตรงนี้นะครับ นี่ส่งซองของขวัญนะครับตรงนี้ผมจะสร้างสองลิงก์นะทุกคนผมจะสร้างสองลิงก์นะครับสำหรับวันนี้นะสำหรับวันนี้นะครับสร้างสองลิงก์แล้วก็จะมาบอกด้วยนะครับว่าวิธีรับมันจะเป็นยังไงนะครับตรงนี้นะ นี่นะครับ ลิงก์ละหนึ่งร้อยละกันนี่ทุกคนลิงก์ละหนึ่งร้อยนะครับจำนวนการรับนะครับตรงนี้ จำนวนการรับผมก็จะ แจกนะทุกคนตรงนี้นะครับ จะแจกช่วงเวลานะทุกคนเดี๋ยวผมก็จะแจ้งด้วยนะครับตรงนี้ผม สองหมื่นสามอ่ะอืม เท่าไหร่ดีอ่ะทุกคน ใส่สักสี่สิบคนแล้วกันนะทุกคนนี่นะครับผมจะแจกน้อยนิดนึงนะทุกคนนี่นะครับก็อย่าพลาดนะทุกคนผมแจก สองหมื่น sub นะทุกคนอย่าพลาดเลยนะครับถ้าใครได้รับนะนี่นี่ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมก็ทำการกดสร้างไปนะทุกคนนี่นะครับสุ่มแจกนะทุกคนสี่สิบคนนะครับตรงนี้นะ โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวผมก็จะสร้างอีกครั้งนะทุกคนสร้างอีกครั้งนะครับตรงนี้นะ ก็ถ้าถึง สามหมื่น sub เท่าไหร่นะครับผมก็จะแจกอีกนะทุกคนตรงนี้นะครับก็ฝากกดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับตรงนี้นะ ใส่หนึ่งร้อยไปนะครับตรงนี้ลิงก์นี้นะครับผมก็จะแจกสักห้าสิบคนนะทุกคนตรงนี้นะครับก็จะแจกน้อยนิดนึงนะทุกคนนี่นะครับห้าสิบคนนะเอ้ยฮะร้อยคนห้าสิบคนนะครับตรงนี้ก็ทำการกดสร้างไปเลยนะครับนี่นะนี่นะถ้าใครอยากรอรับนะทุกคนรอรับได้เลยนะทุกคนเดี๋ยวผมก็จะแจ้งนะครับว่าเวลาไหนนะทุกคนเพื่อนๆสามารถรับได้นะครับตรงนี้นะโอเคเดี๋ยวผมก็จะมาบอกวิธีการรับเลยละกันนะทุกคนสำหรับคนที่อยากรับเข้ากระเป๋า wallet นะ โอเคนะครับตอนนี้เราก็อยู่ในช่อง Moto FOGAS นะครับตรงนี้นะเดี๋ยวผมก็จะมาบอกเพื่อนๆละกันนะครับวิธีการรับนะครับสำหรับ ลิงก์รับอั่งเปาตรงนี้นะครับผมก็อาจจะแจกไม่เยอะนะทุกคนผมก็อาจจะแจกไม่เยอะนะครับตรงนี้นะแจกไม่เยอะแต่แจกน้อยนะทุกคนตรงนี้นะครับสำหรับคนที่อยากรับนะก็ เวลาในการรับนะครับตอนนี้ประมาณ ตอนนี้ สิบแปดสี่สิบสอง นะทุกคน สิบแปดสี่สิบสอง นะเดี๋ยวผมก็จะแจกช่วงเวลาหนึ่งทุ่มครึ่งนะทุกคนหนึ่งทุ่มครึ่งนะย้ำหนึ่งทุ่มไม่ใช่หนึ่งทุ่มครึ่งดิหนึ่งทุ่มยี่สิบนาทีแล้วกันนะครับหนึ่งทุ่มยี่สิบนาทีนะครับทุกคนของวันที่ยี่สิบอืมวันนี้เท่าไหร่อ่ะ <laughs> เดี๋ยวแจกในวันนี้แล้วกันนะทุกคนนี่นะครับก็วิธีการรับนะครับวิธีการรับนะ ก็ให้เพื่อนนะครับทำการกด ตรงไหนอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมกดดูก่อนนะ นี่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 ตรงนี้นะครับเป็นลิงก์ล่าสุดของผมนะทุกคนนี่ ไม่ใช่ลิงก์ล่าสุดดิเป็น คลิปเกือบล่าสุดอ่ะทุกคนนี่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 ตัวนี้นะครับตัวที่สองนะทุกคนนี่นี่ตัวที่สองนะครับนี่ ตรงนี้นะครับสอนหาเงินเข้า wallet นะครับแอปขุดดาวเคราะห์บัตรทรูนะครับตรงนี้นะนี่นี่นี่ก็จะเป็นชื่อแบบนี้นะครับผมจะไม่ทิ้งลิงก์ไว้ให้เพื่อนๆใต้ล่างคลิปนะแต่ผมก็จะทิ้งลิงก์ให้เพื่อนๆนะครับใน ตัวนี้นะครับสอนหาเงินเข้ากระเป๋า wallet นะครับตรงนี้นะครับนี่นี่นี่ตรงนี้นะครับก็ฝากกดติดตามมันด้วยแล้วกันนะครับสำหรับช่อง Moto FOGAS นะครับฉลอง สองหมื่น sub นะครับตรงนี้นะหลังจากนั้นนะครับก็ให้เพื่อนทำการกดที่เพิ่มเติมนะเพิ่มเติมนะครับผมก็จะเขียนบอกว่าลิงก์รับอั่งเปาฟรีนะครับผมก็จะเขียนไว้สองลิงก์นะทุกคนผมจะทิ้งลิงก์ไว้สองลิงก์นะทุกคนสำหรับคนที่อยากรับก็อย่าพลาดนะครับหนึ่งทุ่มยี่สิบเจอกันนะทุกคนเดี๋ยวผมก็จะทำการทิ้งลิงก์ไว้ ใน คลิปวิดีโอนี้และกันนะทุกคนโอเคนะครับก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้นะครับหรือคลิปนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้กันด้วยนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ